เจอช่องว่างมิติ <coughs> ที่ไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวเกิดปัญหาขึ้นที่ห้องวิจัยหน่วย AM คงต้องไปตรวจสอบที่นั่นในทันที เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว ฉันเคลื่อนพรจากมิติอื่น หรือ ที่เรียกตัวเองว่าอังรองภัย <coughs> ให้รักแอมดรอยแล้ว ไม่แน่ใจว่าขึ้นสร้าง เขาสร้างมันขึ้นมาใหม่ หรือค้นพบจากช่องว่างมิติใช่ไหม ดี อย่างนั้นไปที่นั่นกันเถอะ ยังไม่รู้เรื่องเลยไอรอนแมนเดี๋ยว เร่งมือเข้า แล้วก็ไปเลยครับ ไปเลย มาเลย ได้เขามาหาเรื่องดีนัก ไอรอนแมนอ่ะ เพื่อนมาด้วย สไปเดอร์แมน ใคร นี่ดีกว่า ลังทอน ลังทอนมีลูกสมุนน่ากลัวคือวิชั่น ไอ้เหี้ยลูกกู ไปเลย ไปเลย ไปละ จะรอดกว่าเนี่ย ตายไม่ตายไม่รู้อะ ไปเหอะไอรอนแมนเฮ้ย หาเรื่องนี้นะ ใส่ให้เลย เดี๋ยวขอแป๊บ เหมาะมากเลย เอา ไอ้เหี้ย ตายแล้ว จะตายแล้ว แล้ว ออกเครื่องออกลง โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว <coughs> มาเลย นี่คุณก็รู้ว่าผมยืนอย่างเท่ได้เลย แค่คนธรรมดา <laughs> ไม่ต้องเอา ไม่ต้องทำอะไรอะ ใครขยับเข้ามา เข้ามา อ๋อ ของฝากพี่ ไอ้ป้าเมย์ ป้าเมย์ ยังไป เอ้า โอ้โห ไปเร็วแก ไม่ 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 ถอย <laughs> ถอย สั่งโจมตีระยะไกล พุ่งเข้ามาเร็ว อย่างที่ มาเลย พี่ของเรา ป้องกันการโจมตีกายภาพ ผลดีผลร้ายไม่รู้อะ <coughs> กายภาพนี่ป้องกันด้วย วิชั่นวะวิชั่นวะวิชั่น กับตันวะ ไปแล้ว <laughs> 300,000โอ้โห เอ้ยไม่ใช่ยังไงไปละ เลือดยังลดอยู่เลย สงสัยเพื่อนกูเท่มาก มาดิมาดิ มาเลยก็ได้มาเลยแน่จริงมาไม่มาเว้ยมาดิวะแข่งกันใครชนะ โอ้ขาดการเชื่อมต่อเอา <laughs> เป็นไรขาดการเชื่อมต่อ โอเค ไอรอนแมนหาที่ตายดีอ่ะ เหี้ย อันนี้แค่คนธรรมดา <laughs> ฟิลโคซัน เจ้าผู้อำนวยการด้วย ชิวไอชิวคนนั้นหน่อยอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเจอมิติอะไรยังไม่รู้เลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ